กลับมาอยู่กันต่อกับรายการ The Golden Singer ครับ เรายังอยู่กับการแข่งขันรอบ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายครับ และนี่คือการแข่งขันของสายดีครับ
ครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าคนแรกที่มาประเดิมนะครับในเวทีวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเขาเป็นหนุ่มเสียงดี
ครับผม ครับ
และเป็นคนที่เจนเวทีผ่านเวทีการแข่งขันมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ ที่สำคัญครับเขาเคยเป็นศิลปินมีผลงานเพลงมาแล้วด้วยเอาละฮะผมกำลังพูดถึงคุณปลั๊กไฟณัฐดนัยครับ
ครับ อ่า
แรกเริ่มไปเฮ้ยเฮ้ยเช้าตู่จ้าเฮ้ย
ลุยฮะ
สู้สู้
เปล่า ตรงนั้นน้ำตาที่รินไหลใช่เพราะฉันเจ็บช้ำเพราะเธอไป
เออคุณทำให้เป็นเพลงของคุณได้ครับดีมากครับ
feedback ตอนที่เราได้ออกอากาศไปครอบครัวก็ดีใจ เห็นลูก ออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาจะชอบพูดกับผมกับพี่สาวแล้วว่าแบบผมกับพี่สาวคือดวงใจของเขาคือหัวใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมมีความสุขพ่อกับแม่ก็จะมีความสุขด้วยมากๆ step ต่อไปคือตอนนี้ผมต้องการที่จะดัง กว่านี้ถ้าเราเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง มันหมายความว่าเราสามารถดูแลครอบครัว ได้และสามารถทำให้เขามีความสุข กับสิ่งที่เรารักแล้ววันนี้ที่ ผมมารายการนี้ แล้วก็ทำอยู่ทุกวันนี้ เพื่อที่อยากให้ ครอบครัวภูมิใจเหมือนกันครับ โชว์นี้เหรอผมแบบ ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับคนอาจจะ ติดภาพจำแหละเอ้ยปลั๊กไฟมันจะมาพ่นไฟหรือเปล่าแต่เพลงนี้ อันดับหนึ่งเลยคืออารมณ์เพลง คนจะ ได้เห็น อารมณ์เพลงของผมที่ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นในรายการไหนเลย ใช่
ในรอบที่แล้วครับ คุณปลั๊กไฟเนี่ยเรียกได้ว่าเอาเพลงของระดับดีว่ามาร้องอย่างพี่คริสติน่าอากิล่ามาเลย วันนี้ครับเขาก็เอาเพลงของดีว่าระดับตำนานอีกหนึ่งท่านมาร้องครับ ซึ่งนั่นก็คือเพลงควันไฟของพี่ตู่นันทิดานั่นเองครับ ไม่รอช้าครับไปพบกับเขากันเลยครับ คุณปลั๊กไฟดัตดนัยกับเพลงควันไฟครับ
อยู่คนเดียว กับความเดียวดาย กับกองไฟที่ยังลุกโชนอยู่ เมื่อมองไฟ ใจลอย คิดหวนสู่ สู่ความหลัง เมื่อครั้งวันวาน ปล่อยใจไป สู่ใครบางคน ที่เคยมีคำตกลงไว้ให้กัน ว่าจะคอยดูแล ตราบจนนานเท่านาน แค่วันพ้นผ่าน เขาลืม มามองไฟ อยู่นานแสนนาน ละอองเปลวควันกลับลอยเข้าตา ใจจึงเรียนรู้ว่า เรานองน้ำตา เพียงเพราะควันไฟ และกับบางคน ที่ลืมสัญญา มีค่า เพียงแค่ควันของไฟ ทำน้ำตาไหลได้ คงไม่มีค่าพอ ที่คิดจะจำ แค่ควันของไฟ มองไฟ นานแสนนานละอองเปลวควันกลับลอยเข้าตา ใจจึงเรียนรู้ว่า เรานองน้ำตา เพียงเพราะควันไฟ No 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 กับบางคน ที่ลืมสัญญา มีค่า เพียงแค่ควันของไฟ ทำน้ำต อะไรได้ คงไม่มีค่าพอ ที่คิดจะทำ อยู่คนเดียว กับความเดียวดาย กับกองไฟที่เหลือแค่เท่าทาน ปล่อยความจำลอยไป ให้มันลอยพ้นผ่าน ให้มันเหมือนอย่าง ควัน ของ ไฟ
คุณปลั๊กไฟ โอ้โห
สุดยอดเลยพี่
โอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
้
เป็นควันไฟที่เหมือนยังมีไฟที่ลุกโชนอยู่บนเวทีนี้ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันดีมาก
ดูมีเรื่องราวกับเพลงเพลงนี้หรือเปล่าครับ
อืม
ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมครับ
คือที่ชอบเพลงนี้เพราะว่าหนึ่งความหมายดีแล้วมันตรงกับแบบทุกๆคนเคยมี คำสัญญาของคนที่เราเคยรักมากที่สุด บางทีคำสัญญานั้นคนที่เคยบอกเราไว้เขาอาจจะ ทำให้เราได้หรือไม่ได้แต่กับเพลงนี้เขาทำให้เราไม่ได้ถามเรารักเขาไหมเรารักเขาแต่ว่า เราก็โกรธแล้วเราก็เสียใจครับแล้วก็แค้นเขาทุกๆอย่างมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ ในนี้แต่สุดท้ายเราก็ยังรักเขาอยู่แต่ว่าเราก็ ไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าเราเจ็บครับกับคำสัญญาที่เขาให้เราไว้
อืม เรียกได้ว่าเหมือนเป็นเพลงแทนใจแทนความรู้สึกของเราเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ผมเชื่อนะฮะว่าคณะกรรมการเองก็จะต้องสัมผัสอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน
มากมากครับ
ใช่
มากๆเลยค่ะ
มือพี่แพทยังทาบที่อกอยู่เลยฮะตอนเนี้ย
ใช่คือมัน
ถ้างั้นเริ่มต้นที่พี่แพทเลยครับผม
วันนี้รู้สึกเลยว่าแบบคุณปลั๊กไฟไม่ได้มาแข่งเลยอะ คือมาแสดงหมายถึงว่ามา perform อะในฐานะ performer ในฐานะ artist ในฐานะ singer คือรวมกันทั้งสามอย่างเลยแล้วก็คือ โอ้นี่คือนี่คือพื้นที่ของคุณปลั๊กไฟนี่คือ เหมือนเหมือนเชิญเรามาคอนเสิร์ตอะเหมือนเรามานั่งดูแบบ performance ที่เป็นของเขาแล้วเขาคิดออกแบบมาทุกอย่างโดยที่ทุกอย่างมันออกมาจากข้างในแต่ว่า มันไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเกินคือมัน มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่แพทครับ
ขอบคุณครับ
เรียกว่าทำได้สมบูรณ์เลยสำหรับพี่แพทนะฮะ
ครับพี่ตู่เองก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่างจากโชว์เมื่อสักครู่นี้
ผมรู้สึกเหมือนผมนั่งดู แล้วผมเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่เข้าใจแล้ว ที่เขาผ่านชีวิตมามากมาย แล้วเขาเข้าใจแล้วว่าเออเขาเคยผิดหวังในสิ่งนี้นะ แล้วพอมาอีกช่วงหนึ่งมันพาไปอีกที่หนึ่งที่มันดุเดือด ซึ่ง มันก็ดีในในแบบของมันจนสุดท้ายมันกลับมาเสียใจอีกจริงๆแล้วผมผมไม่รู้ว่าเรื่องราวจริงๆที่ที่ตั้งใจที่จะถ่ายทอดหรือว่า story ของเรามันคืออะไรแต่ว่ามันพาเราไปในที่เหล่านั้นโดยที่ไม่ได้ตะขิดตะขวงใจทำให้ผมเชื่อได้ในทุก part ว่ามันมันเป็นเรื่องราวของคุณจริงๆอยู่ในเพลงนี้ อ่า มันมันมัน คุณถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงออกมาได้ดีจริงๆครับแล้วมันก็ มัน มันโดนผมมากอะเอาจริงๆ
ขอบคุณพี่ตู่ครับผม
ป่าครับ
ครับ
สำหรับโชว์วันนี้ก็ก็เห็นด้วยกับพี่ๆทุกประการถ้าถ้าจะมีเติมอีกนิดเดียวก็คือผมผมรู้สึกว่าครึ่งแรกของโชว์เมื่อกี้เนี้ย มันยังมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องของปลั๊กไฟมาเล่าให้ให้เราฟังให้คนดูฟัง
อืม
ผมรู้สึกครึ่งหลังมันส่วนตัวไปนิดนึง ซึ่งซึ่งความเห็นผมนะพออารมณ์มันออกมาเยอะ
อืม
แล้วมันเกินเส้นไปนิดนึงอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่เรื่องของเราเราเราจะคนหมายถึงคนดูอ่ะจะถอยออกมานิดนึง
อ่า
มันเหมือนเวลาเราเล่าเรื่องส่วนตัวมากๆบางทีเราต้องเล่ากับคนที่สนิทพอสมควร
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปนั่งอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าแล้วก็เล่าเรื่องส่วนตัวมากๆบางทีคนในโต๊ะเหวอ
บางคนบางคนอาจจะเหวอ
บางคนอาจจะเหวออืมอะไรบางทีฉันก็อาจจะยังไม่รับไม่อยากรับรู้แต่แต่ทั้งหมดทั้งปวงไม่ได้บอกว่าเมื่อกี้ผิดแค่บอกว่าเป็นเรื่องที่ฝากพิจารณา
อืมซึ่งผมว่ามันเป็นไกด์ที่ดีมากๆกับหลายคนมากๆและกับตัวของคุณปลั๊กไฟเองด้วย
ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งตอนนี้จะบอกว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณปลั๊กไฟมากๆเหมือนกัน
คืออะไรครับผม
คือกติกาพิเศษในรอบนี้ครับคุณปลั๊กไฟครับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับมีคะแนนอยู่คนละหนึ่งร้อยคะแนนรวมเป็นสามร้อยคะแนนครับคุณปลั๊กไฟจะต้องขอเปิดคะแนนจากคณะกรรมการท่านใดก็ได้หนึ่งท่านครับ อยากเปิดคะแนนจากคณะกรรมการท่านใดครับ
ถ้าตั้มเป็นเราอ่ะ
ถ้าเอาทางแบบว่า เอาแบบคนดูแบบกรี๊ดเลยนะ เอาแบบอีกแล้วเหรอนะพี่แพท
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพอก่อนพอก่อนต้องพักบ้าง
แต่แต่แต่ผมว่าป๋าน่าลุ้นป๋าน่าลุ้น
นั่นไง
เออป่า
กำลังจะบอกว่าพี่ตู่เนี่ยก็คนไม่ค่อยเลือกนะ
งั้นผมไปฉีกผมไปพี่ตู่เลยดีกว่า
อ้าวคะแนนจากพี่ตู่ครับ มา
เอาละครับจากหนึ่งร้อยคะแนน พี่ตู่ให้คะแนนคุณปลั๊กไฟทั้งหมดเท่าไหร่ครับ และหนึ่งร้อยคะแนน พี่ตู่ให้คะแนนคุณปลั๊กไฟทั้งหมด เก้าสิบสี่คะแนน
เก้าสิบสี่คะแนนว้าว
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โหคนแรกสูงว่าสูงมาก
คนแรก
ตั้งตั้งบาร์ซะสูงเลย
โอ้โห
ตั้งบาร์มาสูงมากคนแรก
คนแรกกดดันมากฮะ
เอาละเอาละ
รู้สึกยังไงครับเก้าสิบสี่คะแนนเลยนะ
โอ้ <laughs> สูงครับผมแบบดีใจครับผมตื่นเต้นมากครับ
ครับ ต้องบอกว่าคุณน่ะเป็นคนตั้งบาร์คนแรกนะในแต่ละสายคุณน่าจะเป็นคนที่สูงที่สุดนะในการร้องคนแรกแล้วคว้าไปเก้าสิบสี่คะแนนน่ะ
ใช่ แต่นี่เป็นการเปิดคะแนนจากคณะกรรมการเพียงแค่หนึ่งท่านครับอีกสองท่านเรายังไม่ทราบเพราะฉะนั้นเรายังต้องลุ้นกันต่อนะครับ
ครับผมตอนนี้ขอเสียงให้คุณปลั๊กไฟครับเดี๋ยวเชิญไปพักก่อนครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงนี่ท่านแรกนะฮะท่านแรกของสายนี้นะฮะ
คือ ผมผมดูรายชื่อผู้เข้าแข่งขันในสายนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าวันนี้หินแน่ๆ
ครับ
ครับ
เพราะแต่ละคนนี่แข็งมากแล้วโอ้โหแล้วพอสตาร์ทแบบนี้ก็
รู้
ครับเริ่มเห็น
อืม
รู้ชะตาชีวิตเออชะตาชีวิตตัวเอง
ชะตากรรม เริ่มรู้ชะตากรรมแล้วฮะ
เอออย่างที่บอกครับคณะกรรมการบอกว่าวันนี้หินอย่างแน่นอนนะฮะอาจจะเป็นความกดดันของคณะกรรมการแต่เป็นความสุขของพวกเราคนดูอยู่แล้วครับ
ครับ ใช่ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าคนต่อไปเขาจะใช้เพลงอะไรมามัดใจคณะกรรมการสักครู่เดียวกับ The Golden Singer เวทีเสียงเพอ
เสียงเพราะ
โหดจัด โหดจัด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 
เกินไปป่ะ